เราบ่หอยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ปุ่นยายตุกโซดาโซก้นอยู่พุ่น
ปีนั่ง
มาลักบักม่วงยายทุ่มแล้วบัดนี้
ดูต้มหัวหนูนั่นเห็นไหม
บัดนี้ หมากอีหยังบักม่วงหยัง
อ้าวเปลี่ยนหัว คือเจ้าคือติตาหัวแท้ อ๋อตอนนี้
เอาบักม่วงเด้บัดนี้บ่ได้บักอัน บักอันเออแม่นอยู่ค่อยๆคนมาลักเนาะ อันนี้อันนี้ข้างล่างนั่น
ลองไปมัดไข่
เออนั่นล่ะใครก็ให้คนมาลักพี่น้องเอ้ยก็ต้องมาลักไปกิน โอ้มันแตกมันแตกมันแตก โอ้ยเอาหน่วยน้อยโพดหลาย
เก็บเลย เออเราไปแช่ตู้เย็นกิน
โอ้ย พูดไทยพี่น้องแช่ตู้เย็นว่าซั่น โอ้ยข้อยละเบื่อคนไทย
โอ้ฮะนั่นนั่นนั่นเขาเราต้องไหนกันเนาะ
ลูกข่อยละบ่เหลียวเฮ็ดหยัง
ที่มาเอาไปยัง นี่ เอาไปใครก็ไม่เห็นเราคนมาละของเรา
ทุกข่อยบ่มานาก็คนก็มาของทุกข่อยเด้พี่น้อง ของอันแม่ยายทุ่มดอกว่า เตี้ยเตี้ยนั่นเตี้ย เตี้ยย่างไปเอาหน่วยใหญ่ๆน่ะเห็นว่าอยู่พุ่น เอ้ยเห็นบ่สูงพี่น้องข้อยเลยเอิ้นมันเตี้ย สูงสุดได้ส่ำนั่นล่ะสิห้าสิบปีแล้ว บัดนี้บักหอยบ่ได้บัดนี้ บักหอยบ่ได้ พากันมาเอาบักม่วงบัดนี้ เอาไปไว้ถ้ากินอย่าเอาหน่วยน้อยเด้อ เสียดายมันเอาไว้หน่วยใหญ่เราสิจม ต้องจมดิยายทุ่มเฮาเอาไปนี่ยายเราเห็น
เขามาลักหยังบ่จมเนาะ
อืมเขามาลัก เขามาลักแพงไว้แต่เขามาลักเนี่ยยายทุ่ม แต่ว่าบักม่วงแต่ว่าบักม่วงยายทุ่มหลายหลายแล้วอัน
เอา
มันติดแต่ว่าบักม่วงข่อยอันบักม่วงอันมัน บักม่วงมันแท้ๆคือบ่ติดเลย อุ้ย อันนี้เปรี้ยวมากเด้อเปียโนเอ้ย
นี่เปียโนนี่ฟ้าลั่นมันอร่อยมากเลย นี่ล่ะงั้นมันไปกว่าไปจ่อยเจ้าของนี่อยู่กับพ่อมาไปกิน
อันนี้ อันนี้ฟ้า อันนี้ฟ้าบ่ลั่นแต่ว่าแฉวลั่น
แม่แม่มีสามเลยเลย เอาบ่
โอ้ยไม่เอาหรอกเอาไว้เอาไว้เอาไว้ มันเปรี้ยวมาก แต่ว่าสาหน่วยนี่หนูลงบ่ได้เด้ลึกนี่พี่น้องสาหน่วยนี่ลึก ลึกคัก หน่วยนั่นบ่ลึกปานใดหน่วยหน่วยที่ยายตุ๊กกับหลานลงเล่น หน่วยนี่บ่ลึกปานใดเพราะว่าลงได้
ไปก่อนแม่แม่ ไม่ไม่ใครเอาไหม โอ้เอาสามลูกแล้วเลยเราเอาไปแช่เตียนกิน โอ้ยหน่วยงามเก่าแท้เจ้าเป็นหน่วยที่ให้แท้ ก็ต้องผิดความมือตัว
อืมเขาเจ้าเว้าไทยกันพี่น้องเอ้ย
นี่ไงเป็นแดงคนนี้แหม่
หมด
เอาก่อนเถอะ
หมด ยายตุกหาเลาเอาไปขายเลาสิว่า
จะไปขายไหนปลาร้า เขาพ่อไปขายเขา
ทุกข้อยเว้ากันนี่เลาสิได้ยินแล้วเดะนี่
มดน่ะมดน่ะเห็นไหมน่ะ
วิดีโอ อยู่ในวิดีโอ
ก็ไม่ตรวจโอ้ก็ไม่ดู
มาแล้วควายน้อยมาแล้วหาแม่แล้ว โอ้ย พามท่องไปกินน้ำเจ้ยพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นใกล้ๆพุ่น อืม แล้วข้ามขึ้นมาตอนไหนบุนี่
โอ้ ถามแต่ที่บ้านความห้องนั่นแหละ
โอ้ยเออ อืมคลิปนี้ยายลาก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ยมาเล่นทงเล่นทา ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ฝากกดติดตามนำแน่
เอาเถอะมันเปรี้ยว
ขอบคุณมากๆนะคะ